สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ทุกคนก็อยู่กับช่อง Field Happy Channel อีกแล้วนะคะแล้วก็วันนี้นะคะ ทุกคนก็อาจจะสงสัยว่าน้องฟิวมาทำอะไร แล้วก็ใส่ชุดนักเรียนทำไม ก็คือตอนนี้นะคะ เป็นเวลาตีห้าครึ่งได้แล้วน้องฟิวนะคะ ก็จะให้พี่ฟิล์มแต่งหน้าให้อ่ะแต่งหน้าทุกคนก็สงสัยอีกว่าทำไมต้องแต่งหน้าแต่งหน้าไปโรงเรียนทำไม ก็คือน้องฟิวนะคะมีงานโรงเรียนวิชาฝรั่งเศสก็คือต้องไปเดินแบบนะคะ ทุกคนแล้วก็ต้องแต่งหน้าทำผมด้วย วันนี้ก็เลยจะให้พี่ฟิล์มมาแต่งหน้าทำผมให้ค่ะ
ใช่แล้วเลยจะบอกว่าเสียงตอนตื่นเราเหมือนผู้ชายเลย
สวัสดีค่ะเห็นไหมเหมือน
โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำผมกันก่อนนะคะทุกคนฟิล์มก็คือเตรียมอุปกรณ์มาแล้ว
ใช่ก็คือวันนี้เราต้องเร่งรีบนิดนึงตอนแรกอะพี่เขานัดเท่าไหร่รู้ไหม
ตีสี่
ใช่ตีสี่ครึ่งสรุปก็ตีห้าตีห้าครึ่งนะคะ
นัดทำไม สักพักก็แปดโมงก็ได้ค่ะเพราะกว่าจะเดิน
นั่นแหละ
เอาตรงคือตอนฟิล์มเรียนแบบมปลายอะไรเงี้ยคือไม่เคยไปแบบโรงเรียนตอนตีสี่เลยนะไวที่สุดก็คือตีห้าครึ่งหกโมงเออเช้ากว่านั้นก็ได้เพราะว่ากว่างานจะเริ่มอะไรเงี้ยพิธีมันเยอะเอารอแบบทั้งหัวเลยใช่ปะ
แล้วนี่คือเราเพิ่งตื่นทุกคน ใช่แล้ว
ต้องแบบปาดเจลอะไรเงี้ย
ไม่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 
<laughs> แล้วคือจะไปแต่งหน้าที่ไหนที่โรงเรียนหรือที่นี่
ใช่ที่โรงเรียนละกันแล้วก็อันนี้เนี่ยทำผมไม่เสร็จก่อนแต่งหน้ามันแป๊บเดียวแต่หนีบผมมาประมาณชั่วโมงหนึ่ง
เวอร์อ่ะมารอดูกันแล้วดูผมก็ไม่ใช่น้อยๆ
เนี่ยไม่ต้องรอสิบเก้าวิหรอกเนี่ยอย่างเงี้ย
ๆนะแล้วเราจะสางผมทำไมอ่ะ
ไง
ไม่ใช่ไม่ต้องสางมันมันคลายไว้อันเนี้ย
ต้องสาวสิ อยากให้ได้ไหม
ที่ฉีด
เออแม่เจอ
เหมือนที่ฉีดกระจกเลยอ่ะ
สีเหมือนแต่ไม่ใช่เว้ย
ฉีดให้มันแข็งตรงช่อไปปลายเอา
ที่ฉีดกระจก
เนี่ย โอเคทุกคนดูทรงแล้วนี่เพิ่งเข้าช่อที่สามน่าจะนานนะคะ
ใช่เดี๋ยวเราตัดไปตอนอยู่ฝั่งนี้เลยละกัน
ใช่ไว้รอดูด้วยละกันว่าออกมาแล้วความลอนของผมน้องฟิวเนี่ยสวยขนาดไหน
ใช่แล้ว
นี่นะคะทุกคนหลังจากผ่านไปนานมากเพิ่งได้แค่ฝั่งเดียวแล้วฝั่งแบบเล็กๆอ่ะ
ใช
ยังเหลือข้างห่ลังอีกแล้วผมหนาเวลาใส่อะไรเงี้ยมันจะใส่ทีเดียวแบบเยอะๆไม่ได้เพราะมันจะไม่ลอนนะคะมันจะลอนไม่สวยอ่ะก็เลยต้องทำทีละน้อยๆแบบนี้
ไหนดูหน่อย
ท็อปของเขาคือขนมปังแล้วก็ไม่ห่างจากเรื่องกินสักเท่าไหร่
ขนมปังยาวยาวสะบัดเลย
สีดำไงเอาไหม
ดูหน่อย
เอาก็ที่ใส่เข้าครัวไง
ยาว
โอ้มันต้องเป็นผ้ากันเปื้อนแบบว่า
สีขาวตัดเลย
สีขาวแล้วเป็นชายแบบลูกไม้สีโค้งๆอะแม่บอกช้าไปมาบอกตอนที่วันวันนี้ต้องเดินแล้ว
ขาวครีมอะไรเงี้ย
ขอขออวดขนมปังหน่อยแม่ สกุชชี่ บีบทีก็พุ่ง
นี่ อันละสามสิบห้าบาท คือมันเหลือสองอันพอดี ตอนแรกจะเอามาอันเดียวแต่ว่ามันโล่งไป
ขอโทษมันจะโล่งได้ไงดูอันด้วยเบลอ เดินเชิดเวอร์ก็คือตอนแรกบอกว่าอะไรนะ ถ้าทำผมเสร็จอีกข้างจะถ่ายให้ดูสรุปว่าไม่อยู่โรงเรียนแล้วนะคะเพราะว่าต้องทำเวลานิดนึงโดนเร่งมา
ค่ะ ใช่พี่เขาบอกว่าเนี่ย ใครยังไม่ถึงให้รีบเลยนะ แล้วคือตอนนั้นนะหกโมงใช่ไหมก่อนเราจะมาก็ยี่สิบอะไรเงี้ย ก็คือยังไม่ได้แต่งหน้าเลย
เออแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะให้น้องฟิวเข้าไปที่ห้องแต่งตัวแต่งหน้ากันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่งออกมาแล้วจะเป็นไง เพราะว่าฟิล์มต้องมาแต่งให้น้องที่ห้องนะคะ
ค่ะ ห้องยูงทองหอประชุมใหญ่ๆ
แล้วคือที่ถืออะไรเนี่ย
เสื้อ
นี่เสื้อกับชุดนะคะที่ใส่วันนี้แล้วก็พ็อปอีก
ขนมปังขนมปังกินได้นะของจริง
มากมาย <laughs> โอเคไป let's go นี่นะคะทุกคนน้องฟิวก็คือถึงห้องประชุมแล้ว
ใช่ ใหญ่มาก
นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแต่งหน้ากันนี่คืออุปกรณ์ของเราสองคน
ดู
ว้า
กระขนตางี้ดูพาเลตต่างๆนานา
ว <laughs> โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มแต่งหน้ากันเพราะว่าตอนนี้หน้าฟิวซีดมากแล้วก็
ใช่
เด็กมปลายอะไรเงี้ยเขามานั่งแต่งหน้ากันก็คือหน้าจะเต็มแล้วนะ
ค่ะ
ฟิวอย่าไปยอม
ขอตาแดงๆแบบ หยอกหยอกหยอก
อันนี้เดินอะไรกันแน่ธีมฮาโลวีนปะ
ไม่ ไม่ใช่ฮาโลวีนเนาะ
โอเคเริ่มเลย
เริ่มเหรอ
มารับบท beauty blogger หนึ่ง
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาแต่งหน้า
ลงน้ำตบ
สายหวานๆตบหน้า
ไม่ก็ถูๆเหมือนทาหน้าเออเหมือนทาเซรั่มนี้คือสะบัดบ๊อบ
สะบัดบ๊อบไม่มีบ๊อบตอนนี้ง่วงมากเลยอะ
ลงเป็นเออรองพื้นแม่ให้กระดาษช่วยมาอยู่ใช่ไหม
ฮะ
แค่นี้พอ
เสร็จแล้ว
เฮ้ยสวยอะ ฮะเดี๋ยวลงแป้งเลยละกันก็คือไม่อยากลงรองพื้นเยอะเพราะบางทีมันจะติดแมสด้วย
อันนี้ก็สวยเลยจริงๆ
นี่นะคะทุกคนฟิลก็ไปเปลี่ยนชุดมาเรียบร้อยแล้วเพราะว่าลืมไปว่าถ้าแต่งหน้าไปแล้วเวลาถอดอะ
มันจะเลอะแบบเสยหน้า
ใช่ ต่อไปจะใส่อะไรต่อดีฟิล์มเอาสีส้ม
กินอะไรเนอะมาเอาอะไรอะไรเนอะมาปะ
กรีดไปก็ไม่เห็นหน้าม้าบาง
ตอนจิกจะได้แบบ
อันนี้ไม่เรียกจิกเรียกหาเรื่อง
อยากได้แบบให้มันชัดๆอ่ะ
นี่ก็แดงแล้วนะนี่ส้มแล้วด้วย
อืมได้แบบไปถึงตาอะไรเงี้ย
แล้วมันต้องจิกตาใส่พี่วะ เอาเปลือกตาสีอะไรชมพู ตาไม่ดีก็ใส่แว่นนะน้อง อ่ะไปส่องแล้วทำตาอยู่ๆแบบนี้ นะ
อืม
ได้อยู่
สภาพ อืม
มันแอบโค้งเนาะ
นี่แหละ
แต่ชอบแบบนี้เหรอ แค่นี้ แต่ต้องทาแก้มเพิ่มปะ ใส่ใส่คาวาอี้ได้ได้ได้จ้า
คิ้วลืมคิ้วหยุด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  รู้แล้วแก้วหายไปไหนหมดมือแปะหน้า
เดี๋ยวต่อไปจะทำอะไร
เราจะเอาเนี้ยมัดผม
โอเค
อย่างเงี้ย
อ่ะหรือว่าไอ้นี่ก็
โอ้ยโอ้ยตาปิดตาปิดตา
ฮะหรือว่าทบเดียวแล้วก็เอาลงได้เลยวะ
ได้เลย ได้ถ้าครบสองทบ
เออลืมเอากิฟต์มาติดกัน
เย็นแล้วตอนนี้ก็
นะ
อืมได้
นี่นะคะทุกคนน้องฟิวก็แต่งหน้าเสร็จแล้วแล้วก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะก็จะประมาณนี้แล้วก็จะมีตะกร้าถือด้วย
หมุนหน่อย จริงๆน้องฟิวก็คือจะมีพอเป็นตะกร้าใช่ไหม
ใช่กับขนมปังก็คือ feel แบบว่าเป็นคนขายขนมปังในประเทศฝรั่งเศสอะไรอย่างนี้ใช่แบบใสๆคาวาอี้กรุบๆไม่แบบไม่เข้มเกินไป
อ่าฮะเสียงเราเข้มมาก
ก็เพิ่งตื่นไหมล่ะมันก็นิดนึงอย่าไปกินน้ำมะนาวเดี๋ยวหายเลย
นี่
นั่นแหละค่ะทุกคนนี่นะคะก็จะเป็นคลิปการที่พี่ฟิล์มนะคะมาแต่งหน้าให้น้องฟิล์มก็จะประมาณนี้เลย
ใช่แล้วก็ทำเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้น้องฟิล์มขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย